สวัสดีครับนักลงทุนเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับการสรุปสถานการณ์ของ set index และการวางกลยุทธ์ของหุ้นกลุ่ม Top ห้าครับประจำวันพุธที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับกับผมอาจารย์จิมจินนะสินส่งเจ้าของ Fanpage เล่นพื้นฐาน อ่านเทคนิคและเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ efin school ครับนักลงทุน สถานการณ์ของวันนี้นะครับนักลงทุนต้องบอกว่าทิศทางนะครับโดยรวมๆก็อยู่ทางฝั่งบวกเป็นส่วนมากนะครับอาจจะมีฉลับฉลับมาลบบ้างนะ สุดท้ายก็กลับมาปิดแบบบวกบางๆนะครับนิดเดียวเองนะครับก็ปิดไปได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย พอดิบพอดีเลยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการบ้านกันดีกว่าว่าผมให้อะไรเอาไว้บ้างในเช้าวันนี้แล้วก็มี ในส่วนไหนที่ถูกหรือผิดบ้างนะไปดูซิว่าตอนเช้าให้อะไรไว้บ้างครับนักลงทุน โอเค สำหรับการบ้านนะครับที่ผมจะโพสต์นะครับทุกเช้านะครับตอนช่วงเวลา เก้าโมงยี่สิบเก้านาทีตรงนี้นะผมจะโพสต์ไว้ก่อนที่ตลาดจะเปิด พี โอ นะนั่นหมายความว่าผมจะไม่ทราบครับว่าตลาดวันนี้จะเล่นฝั่งเขียวหรือว่าฝั่งแดงอะไรยังไงเนาะ วันนี้นะครับผมบอกว่าปิดปกติอยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์สาม ครับปิดดีอยู่ที่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด ครับแล้วก็ปิดแย่อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ วันนี้เป็นการมองขึ้นนะครับเพราะว่า หนึ่งแปดศูนย์สาม นะครับเป็นราคาปิดที่สูงกว่าวันปิดก่อนหน้านะครับนะก็วันนี้ทิศทางขึ้นก็ถือว่าถูกต้องครับอ่าขึ้นมากขึ้นน้อยก็คือว่าถูกหมดนะ อ่าเช่นเดียวกันถ้าเกิดผิดนิดหนึ่งก็ผิดเช่นเดียวกันนะก็ให้มันเป็นมาตรฐานนะครับนะ ก็คือทิศทางวันนี้ถูกต้องนะครับส่วน เป้าหมายครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไม่ได้ตรงอะไรกับใครทั้งสิ้นนะครับเป้าหมายไม่ได้ไม่ถูกครับส่วนแนวรับแนวต้านครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยหก ครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด ครับ หนึ่งแปดศูนย์สี่ อ่าโอเคเจอแล้วครับ หนึ่งแปดศูนย์สี่ ครับคือราคาปิดปกตินั่นเองนั่นแปลว่าวันนี้ครับในช่วงเช้าเปิดมาก็คือเปิดที่ตำแหน่งบริเวณปิดปกติเลยทันทีเนาะ แล้วก็มีการแกว่งขึ้นแกว่งลงบ้างสุดท้ายก็มาปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตรงนี้เราจะบวกให้สามารถบวกลบได้หนึ่งจุดนะครับ ถ้าเกินหนึ่งจุดเราจะไม่ให้นั่นหมายความว่าวันนี้เราได้ในเรื่องของเอ่อ ทิศทางถูกต้องนะครับเป้าหมายไม่ถูกส่วนแนวรับแนวต้านก็ใช้ได้ครับถูกต้องแม่นยำนะ และหากใครรันตามกันมานะครับนักทุนระยะสั้นนะครับผมไม่เข้าซื้อคืนเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับต้นทุนล่าสุดของนักทุนระยะสั้นอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง นะครับ Profit ตอนนี้อยู่ที่บวก หกสิบแปด จุดครับส่วนระยะกลางครับถือรันมานานกว่าครึ่งปีครับ Profit อยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า จุดเดี๋ยวเราไปดูกราฟเทคนิคกันสักนิดหนึ่งครับนักลงทุน สำหรับกราฟเทคนิคเองนะครับอันนี้เป็นภาพของ set index set index นะครับแบบ สี่ time frame เนาะ ซึ่งเราเอาไว้ดูภาพเล็กภาพกลางแล้วก็ภาพใหญ่ครับแต่ว่าในช่วงระหว่างสัปดาห์นะนักลงทุนเราจะดูกันแค่ time frame day แล้วก็ time frame หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีพอครับไปดูใน time frame day กันสักนิดหนึ่งครับนักลงทุน ใน Time Frame Day นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ Up Trend รูปนี้นะครับ เป็นการวางกลยุทธ์นะครับ ซึ่งผมบอกนักลงทุนเอาไว้แล้วว่า เราจะยังไม่ปรับแนว Exit ของนักลงทุนที่รันตามกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ จนกว่าจะเห็น set index นะครับ ปิดทะลุ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ ขึ้นไปก่อนนะครับ ถ้าปิดทะลุ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ ขึ้นไปนะครับ มันถือว่าเกิดสัญญาณกลับตัว เราจึงค่อยขยับเกณฑ์ exit ใหม่ ถ้าไม่ทะลุนะครับ เราก็ยังใช้เกณฑ์ exit แบบเดิมที่เราวางกันเอาไว้นะครับนะ ส่วนนักทุนระยะ เอ่อ โทษทีครับ ส่วนนักทุนที่ ไม่ได้เข้าตามกันมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับนะ หรือของปีที่แล้วนะครับ แล้วเพิ่งมาเข้าเมื่อไม่นานนี้นะครับ ต้นทุนจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับ ให้อิงเส้นเหลืองนี้นะครับ กับเส้นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ก็ แนว exit ของคุณก็คืออยู่ที่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ โดยประมาณนะครับนะดังนั้นแล้วเนี่ยใครที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ ก็อิงตัวเลข หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ไว้ ส่วนคนที่รันตามกันมาตลอดนะครับ ตัวเลขนี้ไม่ต้องใช้นะ เรายังไม่ใช้จนกว่าจะทะลุ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ เราค่อยปรับกันใหม่ ตอนนี้ก็อิงแบบเดิมไว้ก่อนนะ ส่วนแบบเดิมคืออะไร ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวค่อยไปดู ใน ในผังถัดไปนะครับ อันนี้คือภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีตามที่ผมได้บอกนักลงทุนเลยสังเกตไหมครับว่าบ้านเรามันมีความตลกอย่างหนึ่ง คือว่า มันสามารถหามุม sideway กันได้เรื่อยๆอ่ะอย่างเช่นรูปนี้ครับจำได้ไหม คราวก่อนมัน sideway ในรูปนี้จำได้ไหมที่ผมบอกนักลงทุนว่าเฮ้ยเราอย่าไปจริงจังอะไรกันมันกับมันมากนะครับในกรอบ sideway ที่ระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ย เดี๋ยวมันเบรกไปมันอาจจะเบรกไม่จริงก็ได้อาจจะไป sideway ใหม่ก็ได้เนี่ย sideway รอบรอบใหม่เป็นอย่างเงี้ยดูนะครับนักลงทุน เนี่ยเดาได้เลย เดี๋ยวมันก็จะวิ่งอยู่แถวเนี้ย เนี่ยนะตรงเนี้ยก็จะมีคนตีละเชื่อได้เลยมีคนตี sideway รูปเนี้ยรอไว้เรียบร้อยละนะนั่นถึงบอกว่านักลงทุน อย่าไปใส่ใจมันมากครับโดยเฉพาะ กรอบ sideway ที่กินระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนเนี่ยมัน มันไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่นะอ่ะก็เอาออกไปนะเอาออกไปนะครับนะ อันนี้ก็แชร์เป็นความรู้เป็นประสบการณ์นะครับนะอ่ะงั้นเราทำอะไรได้บ้างกับรูปนี้ครับ รูปนี้นะครับก็โดยรวมๆนะครับไม่ไม่กลับมาต่ำกว่าหนึ่งเจ็ดเก้าห้านะตรงนี้นะครับก็ถือว่าโมเมนตัมยังโอเคอยู่นะครับนะก็ไปลุ้นทะลุดอกกรอบด้านบนไปเรื่อยๆนะครับนะ อ่ะ โอเคครับนักลงทุนก็อย่างที่เราบอกกันมาตลอดนะครับเอารูปของสี่ time frame ตรงนี้ครับมาพลอตให้อยู่เป็นรูปในรูปแบบสองมิติจะทำให้นักลงทุนนะครับวิเคราะห์ได้ง่ายขึ้นนะ ซึ่งใครตามคอลัมน์นี้มาตลอดในช่วง สี่ห้า เดือนก็จะเข้าใจวิธีการคิดนะครับ เอาสี่ time frame มาพลอตนะครับก็คือราคาปัจจุบันครับอยู่ที่ตรงนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับ นักลงทุนระยะสั้นนะครับใช้ หนึ่ง พันเจ็ดร้อยแปดสิบ นะครับเป็นเกณฑ์ exit นั่นหมายความว่าถ้าเกิดช่วง สี่โมงถึง สี่โมงครึ่งนะครับนักลงทุนเปิดมาแล้วเห็น set index นะครับเทรดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ นะครับนักลงทุนระยะสั้นนะครับพิจารณา exit ได้เลยนะครับส่วนระยะกลางใช้ช่วงเวลาเดียวกันครับแต่เกณฑ์ exit ของนั่งระยะกลางคือ หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ครับไม่เข้าเกณฑ์ exit ด้านล่างไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นครับส่วนจุดของการกลับตัวรอบนี้จะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ด เฮ้ยตัวนี้ครับ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสองศูนย์ นะครับนะทะลุแนวนี้ได้นะครับก็จะไปเจอกันที่ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ครับอันนี้ก็คือ target price หลังจาก breakout หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ กับ หนึ่งแปดสองศูนย์ ในรอบนี้ครับก็ไปเอาใจช่วย set index กันนะครับนะอ้าวไปดูหุ้นครับห้าอันดับครับที่มีการ request โทษทีครับที่มีการค้นหานะครับผ่านสำนักข่าว efinancethai นะครับสูงที่สุดนะครับอันดับหนึ่งครับ TTCL ครับอันดับสองนะครับ Raymond Land ครับ RML อันดับสาม WHA ครับอันดับสี่ AMANAH Leasing ครับอันดับห้า MACO ครับแล้วก็หุ้นครับที่มีการ request ผ่านเล่นพื้นฐาน อ่านเทคนิคครับได้แก่ JKN ครับ BR KCM นะครับ Wincom นะครับแล้วก็เพิ่มสินครับผมเดี๋ยวเราไปวางกลยุทธ์หุ้นเรียงตัวของหุ้นกลุ่มนี้กันได้เลยครับนักลงทุนเอาละขอเอานี้ไว้ข้างล่างนะครับ ในการวางกลยุทธ์นะครับช่วงตลอด สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับนะเราใช้หน้าจอนี้นะครับในการวางกลยุทธ์แบบไลฟ์นะครับจริงๆผมวางกลยุทธ์ให้นักลงทุนนะครับ set index เนี่ยเราวางกลยุทธ์กันมาเป็นปีๆแล้วแหละถ้าใครตามเพจของเล่นพื้นฐานอ่านเทคนิคมาเนาะแต่เพิ่งจะมาไลฟ์กันจริงครับประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับแล้วก็เริ่มเอาหุ้นมาวิเคราะห์เรียงรายตัวกันด้วยในช่วง สี่ห้า เดือนที่ผ่านมานะครับอ่ะการวางกลยุทธ์ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับเราจะใช้หน้าจอนี้ในการวางครับซึ่งหน้าจอนี้ครับจะประกอบไปด้วย price นะครับแล้วก็ volume เท่านั้นครับผมจะไม่ใส่ indicator ใดๆทั้งสิ้นเข้ามาในหน้าจอนี้ครับเพราะว่า indicator นั้นสามารถชี้นำทิศทางได้ครับและการชี้นำทิศทางนั้นก็มีทั้งถูกแล้วก็มีทั้งผิดครับนักลงทุนที่เป็นสาย indicator จะต้องเข้าใจและก็ยอมรับในเงื่อนไขนั้นๆครับแต่ด้วยความที่เจตนารมณ์ของเราเนี่ยไม่ต้องการชี้นำทิศทางดังนั้นแล้วเนี่ยผมจะมีแค่ price แล้วก็ volume เท่านั้นครับนักลงทุนจะเห็นแนวรับแนวต้านที่มีนัยยะครับนักลงทุนจะรู้ว่าราคาปัจจุบันอยู่ที่ตรงนี้ครับแนวรับหรือแนว exit อยู่ที่ตรงนี้ครับแนวต้านหรือ target price อยู่ที่ตรงนู้นครับราคาปัจจุบันเนี่ยมันน่าเล่นหรือมันไม่น่าเล่นครับเมื่อนักลงทุนนะครับตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนมาแล้วนะครับนักลงทุนจะต้องยอมรับถึงผลการกระทำนั้นด้วยตนเองทั้งสิ้นครับเมื่อเข้าใจถึงเจตนารมณ์ของคอลัมน์นี้แล้วก็ไปดูหุ้นตัวแรกกันได้เลยครับ TTCL ครับ ฝั่งขวามือคือหุ้นที่ทำมาตลอดในช่วง สี่ห้า เดือนเนาะ เราทำตัวไหนไว้แล้วเราก็จะไม่ทำซ้ำนะครับนะแล้วก็จะเป็นการดีครับทำให้เราได้รู้ว่าเราพูดอะไรเอาไว้บ้างนะครับแค่เห็นกลยุทธ์เราก็จะรู้แล้วเราเคยพูดอะไรเอาไว้นะครับอันนี้คือ TTCL ครับเราบอกว่าก่อนหน้านะครับเกิด pattern double top นะครับมี target price อยู่ที่บริเวณนี่ครับ สิบเอ็ดจุดแปด นะเราก็ไหลลงมาได้แล้วจริงๆนะแต่ว่าคราวนี้ครับหลังจากชนกรอบ target price ด้านล่างนะครับก็เกิดแท่งเขียวสองแท่งถามว่าเป็นสัญญาณกลับตัวใช่หรือไม่คำตอบคือใช่ครับแต่ว่าต้องระมัดระวังนิดหนึ่งครับเป็นสัญญาณกลับตัวที่ค่อนข้าง รุนแรงนะนั่นหมายความว่าเกณฑ์ exit ก็จะลึกด้วยเหมือนกันนะครับนักลงทุนนะครับที่ เล่นนะครับ อย่างน้อยๆครับไม่ควรเห็น TTCL นะครับกลับมาปิดต่ำกว่า สิบสามจุดหก นะครับเพราะว่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด เนี่ย ก็เหนียวเหมือนกัน แต่ด้วยความที่หุ้นตัวนี้ครับจะเหวี่ยงค่อนข้างรุนแรงสังเกตไหมครับอย่างที่ผมบอกเมื่อวานเลยนะครับเห็นไหมครับว่า หางมันไหลลงมาเงี้ยหลายๆคนก็คงคิดว่าน่าจะหลุดแล้วเนาะสุดท้ายกลับมาสิ้นวันก็กลับมาปิดบวกได้ จนได้นะอ่านะครับก็ ก็ถือว่ามีความหวือหวา มีความผันผวนนะครับนะแต่วอลลุ่มเขาก็ ถือว่าดีแหละนะถือว่าดีแหละแต่ถ้าปลอดภัยทำไงครับน้องทุนรูปนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับรูปนี้จบไปแล้วนะครับอันนี้ออกไป จะให้ปลอดภัยจริงๆ TTCL ควรต้องกลับขึ้นมาเหนือ สิบหกจุดหก ตรงนี้ได้ก่อนนะ ถึงจะเริ่มเข้าสู่ปลอดภัยตรงนี้ก็เล่นได้ระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าโมเมนตัมรุนแรงเหลือเกินอาจจะสะบัดสะบัดอย่างเงี้ยสักพักครับส่วนตัวชอบให้เกิดพักจบก่อนเป็น sideway ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็ จะผันผวนสักนิดหนึ่งสำหรับ TTCL นะระยะสั้นนะครับคนมีของครับระยะสั้นนะครับไม่ควรให้หลุดต่ำกว่า สิบสามจุดหก ครับแล้วก็ หลุด สิบเอ็ดจุดแปด อันนี้เละเลยบอกไปเลยนะครับนะคนมีของนะครับส่วนคนไม่มีของครับก็มีสองอย่างครับเข้าได้เลยครับแล้วก็ออก สิบสามจุดหก นะครับหรือสองเอาปลอดภัยหน่อยก็ไปรอผ่าน สิบหกจุดหก สำหรับคนที่มีของนะ อ่ะตัวต่อไปครับ Lemon Land RML ตัวนี้ก็น่าจะมีอยู่แล้วนะนักลงทุน RML อ่ะเป็นยังไงกันบ้างนะระวังกลยุทธ์เอาไว้นะครับเราบอกไว้เมื่อวานครับ RML นะครับเป็นหุ้นที่ breakout ขึ้นมาพร้อมกับ volume แท่งสีขาวนะเป็น volume ที่เกิดกระทันหันด้วยนะครับไม่ได้เกิดจากการ เก็บสะสมมาก่อนหน้านะแสดงว่า RML หรือ Lemon Land น่าจะมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะที่ดันมารู้พร้อมกันนะเราต้องซื้อแหละนะรอไม่ได้แล้วนะครับนะก็เปิด gap up ขึ้นมาหลังจากปิดตรงนี้นะครับแท่งนี้นะผมบอกเมื่อวานครับว่ากรอบแนวต้านอยู่ที่บริเวณสิบเอ้ยโทษทีครับ หนึ่งจุดหนึ่งสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะครับนะผ่านได้นะครับถึงจะเล่นในกรอบด้านบนนะครับแล้วก็ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เป็นเกณฑ์ exit ได้เลยสำหรับหลังจากผ่านได้นะครับตอนนี้ก็อยู่ในกรอบแนวต้านอยู่นะก็ปิดพอดีครับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ยังไม่สามารถผ่านได้ก็ยังต้องไปลุ้นต่อในวันถัดไปว่าจะสามารถปิดทะลุ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ได้หรือไม่นะครับนะคนมีของลุ้นต่ออย่างเดียวแล้วก็คนมีของดู หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับไม่ควรจะหลุดนะส่วนคนไม่มีของครับ ถ้าคุณเข้าเลยก็เช่นเดียวกันครับใช้ หนึ่งจุดหนึ่งสอง เป็นเกณฑ์ exit นะสำหรับ ไลมอนแลนด์ไม่ยากครับอยู่ตรงแนวรับแนวต้านพอดีนะ WHA ครับ WHA เองก็เป็นหุ้นที่ติดโผห้าอันดับที่มีคนค้นหาข่าวเยอะที่สุดนะครับติดทุกวันเลยนะติดทุกวันเลยนะเป็นหุ้นที่ในกระแสจริงแสดงว่าเป็นหุ้นที่คนแบบเล่นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ถือครองกันอยู่มากๆนะครับนะอ่ะ WHA ครับ เหมือนเดิมนะครับกรอบแนวต้านอยู่ที่บริเวณ สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ นะเป็นกรอบแนวต้านที่ค่อนข้างกว้างนะครับนะโดยส่วนตัวก็คือการที่ไหลหลุดมารอบนี้นะครับมันจะเข้าสู่กลยุทธ์ของการพักตัวนะครับซึ่งการพักตัวนะครับอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปได้บ้างครับแล้วก็จะย่อลงมาใหม่ซึ่งการ rebound เนี่ยจะไม่สามารถผ่านเลเวล สี่จุดสอง ถึง สี่จุดสี่ กรอบเนี่ยขึ้นไปได้นะครับนั้นก็รอดูตอนนี้นะครับอยู่ในกรอบแนวต้านพอดีเลยนะครับถ้าใครจะ bet ซื้อ ถ้าใครจะ bet ซื้อ WHA นะครับก็ซื้อได้นะครับแล้วก็หลุด สี่จุดสอง เลิกเลยนะครับเพราะจะลงต่อนะครับส่วนคนที่เอาเอาชัวร์หน่อยก็ต้องผ่าน สี่จุดสี่ ขึ้นไปก่อนนะครับนะส่วนใครมีของอยู่แล้วก็ลุ้นให้ทะลุ สี่จุดสี่ ขึ้นไปนะครับนะก็จะเป็นผลบวกกับ WHA นะครับ AMANAH ครับผม AMANAH ลิสซิ่งนะครับนะมีไหม <coughs> โอเคมีอยู่แล้วนะครับ AMANAH ลิสซิ่งเองนะครับก็ ถือว่าเป็นหุ้นที่ หางยาวเหลือเกินนะ สะบัดกันเฟ้ยฟ้าเฟ้ยฟ้ากันเลยนะครับนะก็ถือเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ มีความผันผวนที่เกิดขึ้นในรายวันใช้คำว่ารายวันนะครับนะ ก็ใครที่ชอบหุ้นผันผวนก็ตัวนี้แหละตอบโจทย์นะส่วนคนที่ไม่ชอบก็ข้ามได้เลยเพราะว่าตัวนี้ครับพฤติกรรมของเขาเนี่ยหางยาวๆเนี่ยแสดงว่าเขามีการ take profit อยู่เรื่อยๆนะครับในวันนะ ขึ้นไปปุ๊บ take ลงไปปุ๊บดีดขึ้นกลับอย่างเงี้ยครับ นะก็ ถือว่าผ่านเลเวล สามสิบแปดจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์ ขึ้นมาได้นะครับ อ่ะไปดูครับ ตำแหน่ง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับอยู่แถวๆนี้นะอ่าโอเค นิดหนึ่งครับผมอาจจะลองตีใหม่ฮะ อ่ะโอเค ผมตีเป็นกลยุทธ์ขาขึ้นแล้วกันนะครับขออนุญาตลบ cancel รูปนี้ไปได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบแถวนี้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ตรงแถวโซนนี้นะครับนะ สักครู่ครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับเอาละ อ่ะ ใช้รูปนี้ดีกว่าครับด้วยความที่เขาหางยาวค่อนข้างมากเนาะเราก็ adjust สักนิดหนึ่งครับตั้งทุนนะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเป้าหมายอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับสังเกตไหมครับเป็นกรอบแนวต้านในอดีตที่เกิดขึ้นมาด้วยนะครับบริเวณ สองจุดสองสอง นะครับณตอนนี้นะครับระยะสั้นนะครับไม่ควรกลับมาปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดแปดเจ็ด บริเวณ high ตรงนี้เห็นไหมครับนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ที่เกิดขึ้นมานะอ้าวดังนั้นฟันธงครับ AMANAH Leasing ครับ stop loss บริเวณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดสองสอง ตรงนี้คุ้มค่าหรือไม่นักทุนก็วัดเอานะครับนะ แถวนี้นะครับซึ่งโดยรวมๆแล้วมันจะอยู่ใกล้ๆกันมากนะถ้าใครคิดว่า risk กับ reward มันไม่คุ้มค่านะครับก็ไม่เล่นไปรอเล่นเมื่อผ่านโซน สองจุดสองสอง ขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็คือ AMANAH Leasing ครับนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เป็นเกณฑ์ exit นะครับ MACO อ่าตัวนี้น่าจะทำไว้แล้วนานแล้วเนาะ Master Ad ครับ MACO Master Ad หรือ MACO นะครับเป็นหุ้นที่ volume ช่วงหลังค่อนข้างดีมากๆนะครับนะแล้วก็สังเกตแนว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ขึ้นมาชนไม่ผ่านพอผ่านปุ๊บรักษาได้ไหมครับไม่ให้หลุดไม่ให้หลุดไม่ให้หลุด แล้วก็แนวตรงนี้นะครับสังเกตไหมขึ้นชนหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ผ่านเนาะ งั้นวันไหนปิดเหนือ สองจุดสองศูนย์ ขึ้นไปได้นะครับ Master Ad นู่นเลย สองจุดสี่สี่ เลยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่า response หรือ respect กับตัวเทคนิคค่อนข้างสูงนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้เนาะ <coughs> อ่ะไปดูหุ้นตัวต่อไปครับ JKN ครับมีไหม JKN นะครับอ่าเป็นหุ้นที่เราต้องซื้อคืนในวันนี้เลยนะครับนะตามกติกานะครับใครเล่นหุ้น ไอ พี โอ หรือฟังคอลัมน์ ไอ พี โอ ที่ผมสอนมาตลอดจะรู้แหละต้องซื้อคืนนะตรงนี้แล้วนะครับแท่งนี้เลยนะ ตอนนี้ก็ นิดหนึ่งครับขอดูมุมหน่อยครับ อ่ะ มันยังไม่มีมุมให้เล่นมากนะสำหรับหุ้นตัวนี้นะ ก็ตีแบบเดิมก่อนก็ได้ครับ ดูแนวนี้ นะครับเห็นไหมโซนแถวๆนี้นะครับที่มันพยายามจะ รักษาไว้นะครับกรอบไซด์เวย์ไม่ให้หลุดเส้นแดงนะครับก็ <coughs> สรุปสั้นๆครับ JKN ครับ สิบสี่จุดเจ็ด แถวๆนี้นะครับห้ามกลับมาปิดต่ำกว่าโซนนี้นะครับ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับนะก็ไปลุ้น target price ด้านบนครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง นะอ่ะลองวัดดูครับ sideway มานานมากๆสังเกตไหมครับ sideway มานานมากๆแล้วก็เริ่มฟอร์มตัวดีขึ้นนะครับ ถ้าเรารับความเสี่ยง สิบสี่จุดเจ็ด ได้ก็ target price อยู่ที่ด้านบนครับ สิบเก้าจุดหนึ่ง volume ช่วงหลังนะครับกระเตื้องขึ้นมาบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ก็ยังไม่มากพอนะ ก็ถือว่ามีความกระเตื้องขึ้นมาบ้างนิดๆนะครับนะสำหรับ JKN ครับ BR ครับ โอเค BR เองก็ สงสัยต้องตีใหม่แล้วมั้งเนี่ย สึกไม่ค่อยสวยเลยนะ อ่ะแต่ก็ใช้ได้อยู่นะเนี่ย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหลายทีไม่ผ่านปุ๊บไม่ผ่านหลุดมาเล่นกรอบด้านล่างโอเค ใช้ได้อยู่ฮะ BR ครับหลังจากผ่านเลเวล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปได้ไหมครับผ่านขึ้นไปได้แล้วพยายามจะรักษาตัวเองไม่ให้หลุดพอหลุดเปรี้ยงก็เข้าสู่การพักฐานนะลงมาที่ หนึ่ง หกสิบเอ็ดจุดแปด แถวนี้นะครับนะสังเกตครับว่า เขาจะมีกรอบ sideway ของโซน sideway ราคาอยู่ประมาณสองช่วงแถวนี้นะครับสองช่วงแถวนี้นะครับ ซึ่งเหมือนกันข้างนี้คงทำแบบเดียวกันแต่ข้างนี้ ทำสูงขึ้นมากว่าข้างนี้นิดหนึ่งนะครับเห็นไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็สรุปฟันธงง่ายๆนะครับ BR นะฮะ exit ก็ต้องอยู่กรอบด้านล่างนี้นะครับ หกจุดเก้า นะครับคือเกณฑ์ exit ของ BR นะครับรอบนี้สังเกตไหมครับว่ากรอบ sideway ของโซนด้านหลังเนี่ยจะอยู่ sideway ไม่ต่ำกว่า หกจุดเก้า ส่วนกรอบ sideway ของด้านล่างจะอยู่บริเวณ หกจุดหก นะครับกรอบนี้สูงกว่ากรอบนี้นะครับก็ยึด หกจุดเก้า เอาไว้นะครับเป็นเกณฑ์ exit สำหรับคนที่มีของนะส่วนคนที่ไม่มีของนะครับนะก็รอดูครับคุณซื้อได้ใกล้ หกจุดเก้า เท่าไหร่ก็ถือเป็นเรื่องดีของคุณนะเพราะว่าการ sideway ของรูปแบบนี้ก็ยังตอบยากอยู่ครับว่าจะสามารถกลับทะลุขึ้นไปเบรกด้านบนได้ไหมถ้าคุณจะเอาชัวร์นะครับถ้าคุณจะเอาชัวร์คุณต้องเบรกกรอบ sideway ตรงนี้ขึ้นไปได้ก่อนเนี่ยแถวเนี้ย เห็นไหมครับเส้นแดงเนี่ยนะ เส้นแดงตรงนี้ครับ ซึ่งก็เป็นชนตรงนี้ชนนี้เหมือนกันเห็นไหมครับนะอ่ะสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ ตีแบบไม่ช่วยนะ อ่ะตีแบบไม่ช่วยก็ตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ high นี้ high นี้นะครับ เจ็ดจุดหก ถ้าคุณจะเอาชัวร์ก็คือว่ารู้ว่าเบรกจบเรียบร้อยก็กรอบนี้เลยครับผ่าน เจ็ดจุดหก ขึ้นไปได้ก็ถือว่า breakout ด้านบนก็ไปที่แปดบาท แล้วก็ไปทะลุด้านบนที่เก้าบาทกว่าเลยนะครับนะแต่ว่าเอาแน่ๆก็คือ เจ็ดจุดหก ก่อนอันนี้คือคนเอาชัวร์นะครับ เจ็ดจุดหก นะส่วนคนที่ไม่อยากได้ราคาแพงนะครับก็ลงมากรอบล่างไม่ใกล้ๆ หกจุดเก้า เท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นต้นทุนที่ดีสำหรับคุณนะครับ เป็นหุ้นที่ volume หนาแน่นเป็นพิเศษสำหรับหุ้นตัวนี้นะเออแปลกนะแปลก เยอะครับเยอะจริงหุ้นตัวนี้ volume เยอะจริงๆนะ นะครับหนาแน่นจริงๆนะอ่าสังเกตดูนะครับนะ อ่ะ BR ครับ KCM ครับ KCM KCM ค้างไปเลย อย่าเพิ่งเป็นไรนะ พิมพ์ชื่อหุ้นก่อน อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เช็คอินเทอร์เน็ตก่อนนะอินเทอร์เน็ตก็ ดูโอเคอยู่เนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอเช็คอินเทอร์เน็ตไปด้วยนะ อ่ะอินเทอร์เน็ตก็ปกติดีครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่กราฟของเราสิ เกิดอะไรขึ้นมา อ่ะมาละ เมื่อกี้เราดูหุ้นชื่อ KCM เอาไว้อยู่เนาะก็กดผ่านได้เลยครับ KCM ครับ ตุ้ม อ่าโอเค ใจแป้วกันเลยทีเดียวครับน้องทุนอ้าว KCM ครับเอ่อคราวที่แล้วเราน่าจะพูดกันเอาไว้ว่า KCM มีกรอบแนวต้านอยู่ที่บริเวณโซนนี้นะ สามจุดแปดหก ถึง สามจุดห้าสาม นี่คือกรอบแนวต้านของ KCM นะแล้วกรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณโซนด้านล่างนี้นะครับ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นมาครับหลังจากชนกรอบแนวต้านของเรานะครับแล้วก็ไม่ผ่านนะก็ลงมาปิดด้านล่างลึกเลยโอ้คราวนี้ โหดร้ายมากๆเลยนะครับปิดลงมาอย่างนี้นะอ่าระมัดระวังสักนิดหนึ่งสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับนะ ต้องใช้อย่างนี้แล้วกันว่าระมัดระวังสักนิดหนึ่งสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับเพราะว่าการขึ้นไปรอบนี้เราไม่สามารถทำไฮใหม่ได้แล้วชนกรอบแนวต้านแล้วลงมาแรงๆอย่างนี้นะครับคล้ายๆทางนี้เห็นไหมครับคล้ายๆทางนี้นะครับนะแต่นี่ลงน้อยกว่านะครับนะ มันจะมีโอกาสการพักตัวได้นะครับลองดูแล้วกันครับโซนแนวต้านนะครับสามห้าสามโทษทีครับปัดเป็นสามห้าศูนย์ถึงสามเก้าศูนย์แล้วกันสามห้าศูนย์ถึงสามเก้าศูนย์นะครับขึ้นยังขึ้นไปอยู่ในโซนนี้ไม่ได้นะครับต้องบอกไว้เลยว่าระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะ ไปดูแล้วกันว่าจะสามารถแทงกลับขึ้นมาในโซนนี้ได้หรือไม่นะครับนะถ้าแทงกลับขึ้นมาในโซนนี้ไม่ได้นะครับระมัดระวังสักนิดหนึ่งสำหรับหุ้นตัวนี้ครับ KCM เอาละ วินคอมครับตัวต่อไป มีไหม อ่าแต่นี้มีหุ้น ถามมานี่แทบจะ มีอยู่ในผังแล้วหมดละนะ อ้าวเป็นอีกแล้ว ตาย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  จะจบไหมเนี่ยวันนี้ อืม เอาใหม่ อ้าว อินเทอร์เน็ตก็โอเคนะครับนะอินเทอร์เน็ตก็โอเคไม่มีอะไรครับเช็คแล้วครับ อีฟินน่าจะแก้ไขอะไรกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย นะ อีกสองตัวเองนะเอาให้จบ <coughs> อ้าว ลองกด refresh หุ้นอื่นสิ โอเคครับ ก็ ก็คงไม่ต้อง นั่นเนาะอีฟินน่าจะแก้อะไรอยู่สักอย่างครับกราฟก็เลย refresh ไม่ขึ้นนะครับในนี้นะอ่ะไม่เป็นไรครับขาดสองตัวนะครับก็คือวินคอมนะครับกับเพิ่มสินนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับสองตัวสุดท้ายนะครับที่ กราฟพอดีมีปัญหาไปก่อนนะอ่ะโอเคครับก็ถือว่าวันนี้นะครับได้ ข้อมูลกันพอสมควรนะครับเรื่องของ set index เองนะครับก็ เป็น sideway อย่างเงี้ยนะครับก็ปล่อยเข้าไปนะครับไม่หลุดเกณฑ์ exit เราแล้วก็ run ต่อไปอย่างเดียวนะครับก็ลุ้นให้ทะลุ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดสองศูนย์ ขึ้นไปให้ได้นะครับสำหรับคนที่มองขึ้นนะครับส่วนใครที่มองลงตอนนี้ก็คงอยากจะให้หลุดทะลุลงมาด้านล่าง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ไวๆใช่ไหมครับนะก็ ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างแรงซื้อกับแรงขายในรอบนี้แหละนะครับนะ เอาใจช่วยครับผมวันนี้ผมอาจารย์จิมขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ